ขอกราบนบน้อมต่อองค์พระบิดาพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และกราบนมัสการพระคุณเจ้าทุกๆรูป รวมถึงเจริญธรรมญาติบุญทั้งหลาย ทั้งที่ อยู่ใกล้และอยู่ไกลทุกๆคน ผู้ที่มีความตั้งใจดี จะฟังธรรมทุกๆท่าน ในเช้าของวันนี้ เมื่อข้าพระพุทธเจ้า ได้เข้าเฝ้านบโน้มต่อ องค์พระบิดาพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ท่านแล้วนั้น พระองค์ท่านได้ทรงเมตตา แสดงธรรมกลับมา กับพวกเราทั้งหลาย ดังนี้ว่า ลูกทั้งหลายเอ่ย การที่เราจะทำอะไร สักสิ่งสักอย่างหนึ่ง และเรา จะทำมันได้เป็นอย่างดี แน่นอนว่าเรา ต้องศึกษา และเรียนรู้ กับการที่จะทำในสิ่งนั้น จนเรา มีความรอบรู้ และ ทำมัน ได้สำเร็จ เป็นอย่างดี ถ้าเด็กคนหนึ่ง จะอ่านหนังสือ ได้คล่อง และ เป็นคนอ่านหนังสือเก่งเขาต้องต้องจำในสิ่ง ที่มีอยู่คือตัวอักษรต่างๆตัวสะกดต่างๆและเขา จึงจะกลายเป็นเด็ก ที่อ่านหนังสือเก่ง ผู้ใหญ่คนหนึ่ง ที่จะทำอะไรสักสิ่งสักอย่างหนึ่ง เช่นจะซ่อมรถเป็น ก็ต้องศึกษาเรียนรู้ จนจบ ในการศึกษา และฝึกฝนทำ จนคล่อง จนเก่ง จึงจะเป็นช่างซ่อมรถได้ ใครคนหนึ่ง ที่จะสร้างโทรศัพท์สักเครื่องหนึ่ง จะสร้างตู้เย็นสักตู้หนึ่ง จะทำอะไรสักสิ่งสักชิ้นสักอัน ก็ต้องศึกษา ฝึกฝน เรียนรู้เป็นอย่างดี และรู้วิธี ที่จะทำของสิ่งนั้นๆ เป็นอย่างดี จึงจะสามารถ ทำให้ก่อเกิด เป็นของชิ้นนั้นขึ้นมาได้ ลูกทั้งหลายเอ๋ย รถหนึ่งคัน มีองค์ประกอบอะไรบ้าง ต้องทำยังไงบ้าง ผู้คน ที่สร้างรถ เขาก็จะรู้ของเขา บ้านหนึ่งหลัง ต้องสร้างแบบไหนจึงจะแข็งแรง จึงจะสวยงาม ได้มาตรฐานคงทน อยู่ได้นาน ผู้คนที่สร้างบ้านนั้น เท่านั้นลูกเอ๋ย จึงจะเป็นผู้ที่รู้ดี มากที่สุด และแน่นอนว่า เขาก็ต้องมีการศึกษาเรียนรู้ มาในสิ่ง ที่เขาจะทำวันนี้เรา จึงมีธรรมะ ในสิ่งที่เราทำ ถ้าเราตั้งใจทำแล้ว ก็ไม่ต่างอะไร จากการที่เรา ทำของสักสิ่งหนึ่ง สร้างอะไรสักอย่างหนึ่ง ปลูกต้นไม้สักต้นหนึ่ง หรือเรา ทำจนสิ่งที่เราตั้งใจจะทำนั้น ให้เกิดความสำเร็จ ลูกทั้งหลายเอ๋ย ทางพ้นทุกข์นั้นแท้ที่จริงแล้ว ก็ไม่ได้ต่างอะไรกัน กับการที่เรา จะสร้างโทรศัพท์สักเครื่องหนึ่ง สร้างบ้านสักหลังหนึ่ง ทำอะไรสักสิ่งสักอย่าง ที่เรา ตั้งใจทำ และศึกษาเป็นอย่างดี จนเรานี้สามารถที่จะทำให้มันก่อเกิดขึ้นมาได้ ทางพ้นทุกข์ ก็คือการสร้างเช่นเดียวกันลูกเอ๋ย สร้างตนเอง ให้เป็นองค์อรหันต์ สร้างตนเอง ให้ตนนั้น เข้าถึงความพ้นทุกข์ ลูกทั้งหลายเอ๋ย ถ้าเกิดว่าลูกนั้น มีความตั้งใจแล้วว่า ลูกจะสร้างตน ให้เป็นองค์อรหันต์ จะสร้างตน ให้พบกับความพ้นทุกข์ ลูกก็สามารถ ศึกษาเรียนรู้วิธี ในการสร้าง จนลูกนั้น รู้จักมันเป็นอย่างดี และลงมือสร้าง ลงมือทำจนตนนั้นเป็นองค์พระอรหันต์ ลูกทั้งหลายเอ๋ย การที่เรานั้น จะสร้างบ้านสักหลังหนึ่ง เราก็จะมี หลักการในการสร้าง แต่ถ้าเราเป็นช่าง ผู้ที่รู้แล้ว ในวิธีสร้าง เราย่อมสร้างได้ ไม่ยากหรอกลูกเอ๋ย บุคคลที่ไม่รู้ ไม่เข้าใจ ไม่ได้เรียนรู้ศึกษามา อาจจะดูยาก อาจจะทำได้ยาก และรู้สึกว่า ตนทำไม่ได้ แต่หากลูกนั้น ได้เป็นผู้ที่เรียนรู้ศึกษาแล้ว ย่อมทำได้ลูกเอ๋ย และสำเร็จ เป็นแน่แท้ ทางพ้นทุกข์ ก็ไม่ต่างอะไรกันเลยลูกเอ๋ย หากลูกนั้น มีความมุ่งมั่นตั้งใจ ในการฝึกฝนตน อบรมตน ให้เป็นผู้ ที่มีความรู้และตั้งใจจริงที่จะสร้างองค์อรหันต์ ในตัวของลูกนี้ ไม่ยากหรอกลูกเอ๋ย สร้างไป เดี๋ยวก็เสร็จเดี๋ยวก็สำเร็จเอง จงฝึก สร้างในตัวตนเถิดลูก สร้างสิ่งอื่นทั้งหลาย อาจเป็นสิ่งที่ไม่เที่ยงแท้ สร้างสิ่งอื่นทั้งหลาย อาจต้องลงทุน ด้วยเหตุปัจจัยภายนอกมากมาย แต่การที่ลูกนั้น สร้างองค์พระอรหันต์ในตัวลูก ลูกเพียงแค่ลงทุน ด้วยความตั้งใจเท่านั้นลูกเอ๋ย สิ่งอื่น ไม่มีความจำเป็นเลย ที่จะนำมาลงทุน หากลูกนั้น ตั้งใจจะสร้างอรหันต์ ในตัวของลูก ลูกก็เพียงแค่ สละออก ในสิ่งที่มี ในสิ่งที่เป็น ละจากการ โลภโกรธหลงต่างๆละต่อกิเลสตัณหาต่างๆและค่อยๆฝึกฝน ในการละนั้นจนกว่า มันไม่มีอยู่ในลูก พยายามแบ่งแยก มองให้เห็น ตัวตนที่แท้จริงที่มีอยู่ใน ตัวของลูกนั้น อย่างชัดเจน เพื่อถอดถอน ความลุ่มหลงเท่านั้นลูกเอ๋ย ลูกก็จะสร้าง องค์อรหันต์ในตนเองจนสำเร็จจนเสร็จสิ้น ด้วยการ พ้นจาก การเกิด ลูกทั้งหลายเอ๋ยจากวันนี้ไป จงดูตนเถิดลูก ดูตน ให้ชัดเจนว่า เรายังติดสิ่งใดอยู่ เหมือนบุคคลผู้ที่จะสร้างบ้าน ย่อมมีความตั้งใจดีที่จะดูว่า สร้างแบบไหน ไปถึงไหนแล้วขาดอะไรไปบ้าง บ้านหลังนั้น จึงจะสวยและเสร็จสมบูรณ์ ต้องลงทุน อะไรไปบ้าง การที่เราจะสร้างตน ให้เป็นองค์อรหันต์ก็เช่นเดียวกัน มันตรวจดูตน ว่าตอนนี้ตน ยังขาดอะไร ที่จะต้องเติมลงไป คือเติมความดีอะไรบ้าง ที่จะทำให้ตนนั้น สำเร็จ เป็นองค์พระอรหันต์ ลูกทั้งหลาย ในทุกๆวัน เราอาจจะคิดว่าเรา จะไปสร้างความดีตรงนั้นตรงนี้ จะไปหล่อองค์พระ จะไปทำบุญ แต่ลูกเอ๋ยจงอย่าลืมปั้น องค์อรหันต์ในตัวของลูกด้วย ทำดีภายนอกแล้ว ตรวจความดีภายในด้วยลูก เรายังโกรธมากอยู่ไหม เรายังหลง มากอยู่หรือเปล่า องค์อรหันต์ในจิตของเรา เกิดขึ้นชัดขึ้นแล้วหรือยัง ยังขุดเสาอยู่ หรือว่าใกล้จะได้หล่อองค์แล้ว ใกล้จะเสร็จสำเร็จแล้ว หรือว่ายังไม่เห็นเลยแม้แต่ วี่แววในการที่จะสร้าง องค์อรหันต์ในตัวของเรา ลูกทั้งหลาย จงดูตนเถิดลูกเอ๋ย ชำระ สิ่งไม่ดี สิ่งที่มีที่ติดอยู่ในเรา ค่อยๆแกะออกไป ทีละนิดทีละหน่อย ฝึกฝนตน และศึกษาเรียนรู้วิธีการสร้าง องค์อรหันต์ในตัวเรา ให้เก่ง ให้เหมือนกันกับ ช่างผู้ที่จะสร้างบ้านสร้างสะพาน สร้างรถ เขาเหล่านั้น ก็มีความรู้ในด้านนั้น จึงสร้างสำเร็จแต่เรา จะสร้างองค์อรหันต์เราก็ต้องเรียนรู้ในการสร้างองค์อรหันต์ว่าจะสร้างแบบไหน ทำยังไงบ้าง ลูกทั้งหลายเอ๋ย การสร้างองค์อรหันต์นี้ ไม่ได้ลงทุนอะไรมากมายหรอกลูก แค่ลูกนั้น มองให้เห็นความบริสุทธิ์ บริสุทธิ์ที่อยู่ในจิตของลูกถ้าเราไม่มีรัก โลภโกรธหลง ไม่มีกิเลสตัณหาจิตของเราจะบริสุทธิ์เช่นไร มองให้เห็น ความบริสุทธิ์ของมัน แล้วค่อยๆถอดเอา สิ่งทั้งหลาย ที่ทำให้มันปนเปื้อนอยู่ เลอะอยู่ เศร้าหมองอยู่ ถอดถอนสิ่งเหล่านั้น ออกจากตัวตนของเราไปจากวันนี้ไป ให้ลูกทุกๆคน ผู้ที่มีความตั้งใจดี ปรารถนาดี ที่จะสร้าง ความพ้นทุกข์ให้แก่ตน มันพิจารณาตน เพื่อดูว่า ตอนนี้องค์อรหันต์ในตัวของลูก ใกล้จะเสร็จ ใกล้จะสำเร็จแล้วหรือยัง หากยังขาด ในสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ที่เรานั้นยังไม่รู้ ว่าจะต้องต่อยังไง ทำยังไงเพื่อให้เสร็จสิ้นสมบูรณ์ ก็จงเร่งศึกษา เพื่อที่จะ ได้ความรู้เหล่านั้น มาเติมต่อ การสร้างองค์อรหันต์ของเรา ให้เสร็จให้สำเร็จลูกเอ๋ย เด็กน้อยผู้ที่ยังไม่เคยไปศึกษาในโรงเรียน ย่อมอ่านหนังสือไม่ออก เด็กน้อยผู้ที่ไปศึกษาแล้วแต่ไม่มีความตั้งใจสนใจ ในการศึกษาถึงแม้คุณครู จะยัดเยียดให้ยังไง ก็อ่านได้บ้างนิดหน่อยแต่ก็ไม่เก่ง บุคคลผู้ใด ที่มีความตั้งใจบุคคลผู้นั้น ย่อมรู้ในการอ่านหนังสือ เป็นอย่างดี และเป็นคนที่อ่านหนังสือเก่ง ในธรรม คำสั่งสอน ในการฝึกฝนตน ให้พบกับความพ้นทุกข์ก็เป็นเช่นนั้นแหละลูกเอ๋ย ถ้าลูกนั้นมีความตั้งใจดี และมันศึกษา ทางพ้นทุกข์เป็นอย่างดี จนลูกนั้น รู้เข้าใจ ในการทำและฝึกฝนตน เป็นอย่างดี องค์อรหันต์ ย่อมก่อเกิดขึ้น ในตัวของลูก ลูกทั้งหลายเอ๋ย สร้างสิ่งอื่นใดนั้น ไม่เที่ยงแท้ แต่หากว่าลูกนั้น สร้างองค์อรหันต์แล้ว ก็จะแล้วไป จะไม่ต้องกลับมา วนเวียนเวียนว่ายตายเกิดเพื่อสร้างอะไรอีกแล้ว จงสร้างสิ่ง ที่เป็นนิรันดร์เถิดลูก จงสร้างสิ่ง ที่จะอยู่ตลอดไป คือองค์อรหันต์ในตัวของลูกนี้ และสามารถสร้างได้ทุกเพศทุกวัยทุกชนชั้นระดับ ที่มีความตั้งใจดี องค์อรหันต์ย่อมก่อเกิดได้กับบุคคลผู้นั้น ที่มีความตั้งใจ และสร้างตน เป็นอย่างดี สร้างอย่างต่อเนื่อง จนได้รับ ความสำเร็จ สาธุ